อรุณสวัสดิ์สำหรับวันที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ของการทำ daily vlog ลงทุกวันใน YouTube วันนี้เปิดใหญ่เพราะฉันจะไปเที่ยวนะจ๊ะ ดีใจ แต่ว่าการไปเที่ยวของเราเนี่ยด้วยความที่เราทำงาน work from home นะ เราก็ต้องแบกคอมไปด้วยก็ว่ากันไปนะ ตามนั้นนู่นนี่นั่น แต่คอมที่ฉันแบกฉันไม่ได้เลือกคอมที่ทำงานไป เพราะว่าเอาคอมที่ทำงานตั้งไว้เป็น workstation ที่เอาตัวที่เบากว่าไว้รีโมทมาทำงานนะ ก็ว่ากันไปอย่างนั้นเหมือนเดิมนะ เราจะได้ไม่ต้องแบกของหนัก ไม่ต้องแบกคอม สองสาม เครื่องอะไรเงี้ย เพราะว่ากูต้องมีหนึ่งเครื่องสำหรับการตัดคลิป เพราะฉันทำ vlog ทุกวันไงแล้ว โอ้โห เปิดอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นขนาดนี้ แต่ว่าวันนี้ สามสิบหก คำถามที่ทำให้คนรักกัน ฉันขอย้อนไปตอบเรื่องเมื่อวานให้บอกสิ่งที่ชอบในตัวของอีกคนหนึ่ง โดยที่พูดแบบที่เราไม่เคยพูดกับคนที่เพิ่งรู้จักกันมาก่อน จริงๆแล้วฉันน่าจะตอบคำถามนี้ไปแล้วนะ เพราะว่าพวกนายมันมันเท่ไงนะ มันมีอารยชนอะไรเงี้ย คือแบบด้วยความสัตย์จริงเลยนะ คือแม่งคือความรู้สึกความสัมพันธ์ที่แม่งไม่เคยเกิดขึ้นกับกูมาก่อน แล้วกูก็ไม่รู้เหมือนกัน กูไม่แน่ใจว่าไอ้ความสัมพันธ์นี้มันเรียกว่าอะไร แต่ว่ามันคือหนึ่งในเพื่อนที่หวังดีต่อกันแล้วกัน กูมองมันเป็นมุมนี้เลยนะ คือแบบมันเป็น circle นี้เลย ซึ่งพวกมึงทุกคนทำให้กูรู้สึกดีมากๆในทุกๆวันนะ อันนี้ย้อนไปตอบเมื่อวาน ส่วนคำถามในวันนี้ รอไปตอบกับเพื่อนฉัน เพราะฉันไปเที่ยวกับเพื่อน นี่หลายคนเลยวันนี้ ซึ่งจุดหมายที่เราจะไปของวันนี้ก็คือสุราษฎร์นะ แต่ว่าวันนี้เราจะเริ่มจากบินไปก่อน คือทริปเนี้ยจะไปประมาณ สี่ห้า วันนั่นแหละ ที่หยุดที่หยุดเนี้ยก็คือตั้งแต่วันที่ สามสิบ ยาวไปถึงวันที่เท่าไหร่วะ หนึ่ง สอง ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ ประมาณเนี้ย เอ้ย ไม่ใช่ ถ้า สามสิบ หนึ่ง สอง นี่มันไม่กี่วันเลยอะ สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้ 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 ถึง ถึงวันที่สี่แล้วมั้ง ก็คือเราจะบินลงไปใต้กันไปที่สุราษฎร์นะ แล้วก็ขับรถกันยาวไปเสม็ดนางชีที่กระบี่ดูวิวนิดหน่อย แล้วก็ไปดำน้ำที่เขาหลักพังงา แล้วก็วนกลับนะ มานอนที่สุราษฎร์ แล้วก็ขึ้นรถไฟกลับ ขากลับเป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่ามันจะได้ตามนี้หรือเปล่า แต่ว่าสิ่งที่ตามนี้อยู่จริงๆก็คือถูกล็อกไว้แล้วก็คือการบินไปกับการนั่งรถไฟกลับ แล้วก็ที่พงที่พักอะไรเงี้ย แล้วก็เช่ารถ แต่ว่าที่ที่จะได้เที่ยวไม่รู้ยังไง รอดูรอติดตามกันนะ ก็เริ่มต้นวันกันไปอย่างนี้ สิ่งแรกที่ฉันจะทำก็คือวาร์ปไปที่สถานีรถไฟบางปะไป โอเค แล้วตอนนี้เราก็จอดรถที่สถานีรถไฟบางปะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวฉันกำลังจะเดินไปขึ้นรถไฟสายสีแดงไปที่สนามบินดอนเมือง สนามบินดอนเมืองคืออะไรวะ สนามบินดอนเมืองนะ จริงๆไฟมันประมาณบ่ายห้าสิบอะอย่างที่บอกนะ แต่จริงๆแม่งก็แบบ เฮ้ย เราจะรีบไปกันทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเหมือนพี่เซนนี่เขาจะจะถึงแล้วหรือเปล่าไม่รู้ เหมือนมันออกก่อนใครเลยเซนเนี่ย แอนกับเมย์นี่คือเออลืมเล่าว่าทริปนี้มีใครบ้าง ทริปนี้ line up นี่ค่อนข้างจะสนุกเลย มีกู มีเมย์แอนเซน แฟนเซนชื่ออีฟ แล้วก็เพชร พวกมึงจำเป็นต้องรู้ไหมเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักแล้วกันนะ ก็ว่ากันไปแล้วก็เดี๋ยวไปถามสามสิบหกคำถามกับแก๊งพวกนั้นด้วย ยังไงตอนนี้เดี๋ยวนั่งรถไฟไปดอนเมืองก่อนว้าไปเจอกันที่ดอนเมือง ตอนนี้ลงจากสีแดงเรียบร้อยแล้วฉันกำลังเดินไปหาพี่เซนนะคนแรกที่เราจะเจอนี่ก็คือพี่เซนเพราะว่าพี่เซนเขามาถึงก่อนใครเลยนะแม่งออกมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงมั้งไอ้เหี้ยตอนนี้บ่ายแล้วกูแอบหวั่นใจแต่ว่าเห็นเซนมันบอกว่ามันออกตอนบ่ายสองครึ่งเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะวางใจได้ชิวๆคิดว่านะคิดว่า <laughs> แล้วก็กูหิวมากเลยกูไม่ได้แดกเลยเลยวันนี้หิวมากโอ้มึงกินอะไรยังอย่าลืมกินข้าวกันนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวเมย์กับแอนก็น่าจะมาด้วยกันมั้งเหมือนคนขับรถที่บ้านแอนจะมาส่งโอเคว้าไปเจอกันอีกทีกับพี่เซนครับ นี่คือพี่เซนครับ
สวัสดีครับ เปิดคลิปอะไร
เปิดคลิปแล้วทำไมคุณถึงไม่ทำสแกนหน้า
ชื่อนามสกุลยาวไป ทำไม่ได้
ทำไมทำไมถึงไม่เปลี่ยนนามสกุล
ไม่ต้องทำไหมพวกมันก็เร็วเหมือนกันนะ
ไม่เร็วเมื่อกี้มึงเห็นกูป่ะเดินสแกนหน้าปุ๊บเข้ามาเลย โคตร easy
เร็วยัง
ของจำจองเลยแล้วตกเครื่องบ่อยอ่ะดิไอ้มันตกเครื่องไม่บ่อย final call นี่คือเมย์ครับ
ใกล้มากเลยนะ
อร่อย
คุ้นเคยกับเหม่งของเขาในเกาะเกาะช้าง <laughs>
หน้ามาแล้ว
มีผมนำมาแล้วเขาเป็นคนอิตาลีไปแล้วดิ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับนี่แอนครับ นี่คือน้องอีฟอีกคนนึงถ่ายได้ปะขออนุญาตถ่าย นี่คือน้องอีฟนะครับอีกคน
ถ่ายเลย
<laughs> นั่นแหละแฟนเต้นโอเครอขึ้นเครื่องวันนี้ไม่ final call ถึงสุราษฎร์เรียบร้อยแล้วและก็เมื่อกี้มีเรื่องตื่นเต้นก็คือ กัปตันบินมา land ใช่ไหม แล้วก็ land ไม่ได้แล้วก็บินขึ้นบนไปเพื่อ land ใหม่แล้วคือแบบไอ้เหี้ยในชีวิตนี้นี่กูเจอครั้งที่สองมั้งที่มัน land ไม่ได้เนี่ยตื่นเต้นจัดๆนะ อย่างมันเลยแต่ไม่รู้เพื่อนกูไปไหนเนี่ย ไปไหนกันแล้ววะ เฮ้ยมันไม่เอากระเป๋ากันเหรอมันต้องรอกระเป๋าตรงนี้ไม่เหรอวะ เอา เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อนว่ามันอยู่ไหนกันแล้วโอเค
A few moments later.
สัมภาษณ์หน่อย คุณตื่นเต้นไหมคุณสนุกปะกับการแบบเขาเขา land ทีนึงแล้วเขาขึ้นแล้วเขาก็ลงมา land อีก
สนุกคุ้มคุ้ม
คือแบบปกติปกติคือแบบทีเดียวลงทีเดียวอันนี้ได้เล่นสองรอบ
คุ้มกว่าเพื่อนเลยสนุกกว่าเพื่อน
มึงกับกูนะนี่แค่มึงกับกูนะถ้าบอยเพชรด้วยหัวปักลงแน่
เจอว่ามึงเจอบ่อยปะแบบเนี้ย
เนี่ยครั้งที่สองในชีวิต
จากกี่ไฟล์อะ
อูกูบิน น่าจะเกินยี่สิบสามสิบอะแต่ว่าเนี่ยในครั้งที่สองในชีวิต
โอเค
ไม่โอเคหรอกไม่โอเคหรอกไม่เรียกว่าโอเค
ประทับใจเลย
ไปไหนต่อเนี่ย อ่ะเจ๊ กูรู้ว่าหนาวไปไหนต่ออ้าวไปดิ ถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว คืนนี้จะนอนห้องนี้คนเดียวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าไอ้เฮียบอยยังตามตัวไม่ได้ว่ามันจะมาหาพวกเราหรือเปล่า แต่ว่าชิวๆดีนะ ห้องแอบเก่าไปนิดนึง แต่ว่าก็ตามสไตล์โรงแรมเก่านะ ชั่วไปชิวๆ ถ้าเป็นเพลินๆนี่คือไม่ได้นะ เพลินๆไม่ชอบโรงแรมเก่า แต่ว่าของกูนี่คือชิวๆชิคดิวชิวๆแล้วก็ตอนนี้เรามีปัญหานิดนึงก็คือเขามีบัตรอาหารเช้าให้แต่มีแค่สี่แต่พวกเรามาหกคือหกตอนนี้ก็คือยังไม่นับรวมบอยนะจริงๆมีบอยอีกคนนึงซึ่งเดี๋ยวรอดูก่อนว่าบอยจะมาไหมแต่ว่าเดี๋ยวเย็นนี้เรามีไปกินข้าวอาจจะร้านข้าวต้มในเมืองแล้วก็ไปเดินถนนคนเดินนะนะก็ประมาณนั้นยังไงก็ เดี๋ยวฉันพักผ่อนแป๊บนึงแล้วก็ออกไปกินข้าวโอเค นี่คือบอย ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ
ครับไม่เคยมาเที่ยวเลยเป็นยังไง
ครั้งแรกเลยอะครับ
ไม่ครับครั้งที่สี่แล้ว <laughs> ครั้งแรกๆไม่ค่อยอยากพูดถึงเท่าไหร่
<laughs> อยู่ๆอ่ะมึงมึงเดินมึงมึงเดินมาเจอพวกกูได้ไงมึงรู้มึงรู้จากอะไร
ดูธงเงาว่าแบบตลาดมันเล็ก
ธงเฮียอะไรธงมันก็เหมือนกันหมด
มัน detail อ่ะมัน
อ๋อ
<laughs> กูอีติงตองอยู่ไหม <laughs> กูเดินมั่วๆเอาจริงๆได้เสื้อกันดั้มมา
<laughs> ได้ได้คุณได้อะไรมาวะคุณได้อะไรมาวะ อ๋อได้เสื้อไม่ได้กันดั้มเชี่ย
แพงไปวันในห้างขาย
ตึงตึงตึงไอ้เหี้ยเราควรไปซื้อสะพานเหล็กอะไรอย่างงี้
ถูกต้องถูกต้องคิดถึงกรุงเทพเลยอยากไปซื้อกันดั้ม
ก็คุณคุณไม่ไปสักทีอะกรุงเทพเขารอคุณอยู่
เอออยากไปไหม <laughs> ยังไม่ว่างเลยนี่กูลางานแบบลาหาคนแทนพับเลยอะ
เฮ้ยแล้วมันมีคนแทนคุณได้เหรอคุณมันแบบปลายทางสุดยอดแล้วนะเว้ย
มี เออใช่ใช่กูปลายทางไงพวกต้นทางมันทำงานตลอดแล้วกลัวพวกปลายทางถูกแล้วถูกแล้ว
<laughs> มึง ถมถมตัวหน่อยเบาหน่อย
ก็ก็ถูกแล้วไงกูเป็นพวกปลายทางไงต้นทางอะมันเก่งอยู่แล้วใช่
อ๋อต้นทางมึง
<laughs> กูไม่ต้องข่มอะไรเลยมึงพูดถูกของมึงอยู่แล้วฟัง
อ๋อไอ้เหี้ย เอาไปเจอกันที่โรงแรม ตอนนี้กลับมาที่ห้องโรงแรมกับจันบอยแล้วสวัสดีครับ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 เจอจันบอยแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วจะปิดคลิปแล้วสามสิบหกคำถามที่ทำให้คนรักกันวันนี้ก็คือ เล่าเรื่องน่าอายที่สุดในชีวิตของคุณ ให้ฟังอ่ะเล่าสิ
เรื่องน่าอายอะครับก็คือเรื่องที่เราคิดว่าตอนนั้นมันดูเท่ <laughs> พอย้อน
เอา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 แบบหนึ่ง topic เล่าเลยเล่าเลยหนึ่งอันเลย
อ๋อ เอาเรื่องง่ายๆเลยนะเปียโนแอนคุณจำเปียโนแอนได้ไหม
เปียโนแอนกิฟเกาะช้างนะ
อ่ะ เออ
อ่าไอ้เกาะเต่าเกาะเต่าอ่ะ
คือตอนนั้นกูก็เช่าเปียโนกูก็จ่ายปกติมันมีเดือนหนึ่งกูเริ่มขัดสนแล้วแม่งก็ติดนิสัยเสียว่าแบบกูไม่ได้จ่ายแล้วมันแบบ
อ่ะ
เอาจริงทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกผิดกับแอนเรื่องนี้มากๆเลยว่า
เอาสรุปเรื่องนี้ทำให้คุณอาย
เอออายอายจริง
ตอนนั้นตอนนั้นต้อง
อายมากกว่าการคุยไม่รู้เรื่องของกูเยอะเลยนะเอาจริงๆนะเออ
<laughs> คือตอนนั้นต้องเล่าให้ฟังก่อนแอนอีกคนนึงเนี่ยที่เรามาเที่ยวด้วยเนี่ยให้บอยยืมเปียโนโดยที่บอยก็แบบเออไม่อยากให้ยืมอย่างเดียวบอยก็เลยให้ค่าเช่าด้วยแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่มึงเหมือนขัดสนก็เลยไม่ได้จ่ายนานนานกี่เดือน
อ่า เออ อืม เออ นานนานจนแบบซื้อเปียโนอีกตัวหนึ่งได้อะ
เป็นปีปะ
<laughs> เอาจริงๆนะแต่แอนก็แบบไม่เป็นไรเอามาคืนเถอะอะไรเงี้ยก็มาคืนเลย
<laughs> หมายถึงแค่แค่เอาไปคืนแล้วก็ไม่ต้องไอ้นี่ใช่ปะ
เออก็ก็อย่างเงี้ยขอบคุณพี่แอนมากนะครับ
อันนี้คือเรื่องที่คุณน่าอาย
อ่าจริงๆรู้สึกอายมากมันมันแบบ
จริงปะ
เออจริง
ลายใจมากกว่ามันเป็นลายใจ
ละอายใจเออ
ของกูเนี่ยกูเหมือนเดิมตลอดเลยเว้ยในชีวิต
อืม
กูขี้แตกครั้งแรกในชีวิต
อ๋อ
ตอนประถมแล้วกูบอกเพื่อนกูไอ้ชัยสิทธิ์
อ๋อ
บอกว่ามึงจะบอกใครนะว่ากูขี้แตก
อ๋อ อ๋อ
<laughs> แล้วแล้วแม่งแบบแม่งเหม็นนะคือแบบตอนแรกกู
โอ้ยเรื่องนี้แรปเปอร์ทัวร์เกิดขึ้นทุกคนในวัยเด็ก
มึงคิดดูดิไอ้ที่แล้วกูอะไปเป็นลมหน้าบ้านแล้วอาม่ากูอะอุ้มกูเข้าบ้าน
อ่า ไอ้ตรงบุษราคัมตรงนั้นนะอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนั้นประถมแล้วประถม
โอสกูวันนั้นนะลิงขบป้าไม่ใช่มั้ง
เฮ้ยคุณลิโขบอะไรโอ้โหเรียนแสมเสิร์ตอยู่บางบัวทองตอนนั้นนั่นแหละ
เออ ปาล์มยังหุ่นลินลีอ่ะตอนนั้นแซ่บมาก
ไอ้เหี้ยประถมไอ้สัตว์
เอารูปไปแปะด้วยนะครับคนตัดต่อ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีคนตัดต่อก็กู
มึงต้องเหลือแน่คนตัดต่อ
ไม่มีไม่มีทั้งสิ้น
<laughs> เอฟเฟกต์เยอะๆนะทำผม
ไม่มีพอแล้วขอบคุณทุกการติดตามชมเจอพรุ่งนี้